สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วง ประมาณสี่โมงแลงของวันเสาร์ครับมื้อนี้เป็นวันหยุด กับพาผบ.มาเบิ่งไร่เบิ่งนาคือเก่าล่ะครับ มาเลาะเบิ่งหญ้าสิเกี่ยวให้งัวนำ มื้อนี้แดดจ้าแฮงครับช่วงบ่ายสามเมื่อกี้นี่ ก่อนสิออกมานี่แดดจ้าแฮง มื้อเช้านี่ครึ้มเบิดมื้อ ครับแต่ก็บ่ตก มาเลาะเบิ่งนาหลังจากที่ฝนตกผบ.กำลัง เอา น้ำหมักจุลินทรีย์ ที่เอาใส่ขวดหมักไว้ โรยใส่นาอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับเบิ่งน้ำน้ำในกันนา ขึ้นมาหลายเติบครับตกแค่เทื่อเดียวแต่ว่าตกแฮงอีหลีแต่บ่โดนปานใด อลังการเลย สำหรับคนที่หว่านปุ๋ยนี่พอดีเลยแหละ แต่ว่าช่วงนี้เขาบ่ทันได้หว่านนะครับบางคนเขาก็ยังตัดอยู่ เนี่ยช่วง อาทิตย์ที่แล้วก็ มาตัดหญ้าหม้องนี้ก็บ่สุดซ้ำ เต็มรถก่อน เหลืออยู่นิดนึง พู้น ได้ยินเสียงเขาตัดข้าวรับจ้างอยู่พู้นครับ ข้างๆก็ตัดไปประมาณ สองสาม เจ้าแล้ว บ่ไหวแล้วครับเมื่อยต้นทุนก็เพิ่มไปอีก เฮ็ดแบบเซฟๆแบบประหยัดประหยัดดีกว่า อยากตัดอยู่แต่ว่ามันก็ต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงิน เสียแรงเข้าไปอีก หญ้าก็เริ่มตั้งแต่คลองพู้นก็ยาวขึ้นมาอีกแล้ว ระยะเวลาแค่ สองสาม อาทิตย์ เพราะว่าตัดตัดตั้งแต่พู้นเพื่อที่สุดปลายมันก็ อาทิตย์ต่ออาทิตย์ก็ สามสี่ อาทิตย์ติดกันฝั่งพู้นก็ครบเดือนหนึ่งพอดีก็ ยาวคือเก่าล่ะ ยาวจนจนอัน รถนี่เข้ามาบ่ได้แล้วล่ะมันหนาแฮง ก็ต้องเริ่มตัดจากทางพู้นใหม่ นี่ครับร่องรอยการตัดจากอาทิตย์ที่แล้วตัวนี้ ก็ยังบ่ทันขึ้นแฮง โอ้แดดจ้าแฮงดีครับมื้อนี้ เบิ่งแสงแดดติล่ะครับโอ้ย สุดยอดเลย พอบ่ซะจนได้กางอั่นกางร่มแล้วไปนั่น บ่กางอะหน้าไหม้แท้ละ นี่ครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ ก็เอาหดใส่น้ำถ้าถ้ามันมีน้ำก็คือหดได้เลยเพราะว่ามันให้มันกระจุกกระจายไปนำน้ำ พู้นเสียงเขาตัด สองคนช่วยกันอยู่ สภาพร่องรอยหญ้าเบิ่ง ตัดไปน่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้เนาะ สอง สองอาทิตย์กว่าๆเนี่ย เกือบสามอาทิตย์แล้วมั้ง ขึ้นเห็นทันตาเลย ขึ้นไวแฮง นี่แหละครับที่ให้ผบ.ตัด ที่ว่าถ่ายคลิป ช่วง น่าจะประมาณกลางเดือนที่แล้ว เมื่อต้นเดือนที่แล้วประมาณ มิถุนายนนี่แหละประมาณเดือนมิถุนายนนี่บ่ยาวไปแล้วครับ ท่วมต้นซ้ำสาหน่อยผมล่ะ ต้นซ้ำสาหน่อยหายเลยบ่เห็นเลย ยังอยู่อยู่แต่บ่ใหญ่
อืม
โอ้ยาวไวครับ นี่ครับมาเบิ่งหญ้าใบแล้ว น่าจะเป็นมื้ออื่นครับมื้ออื่น ช่วง ประมาณบ่ายๆนี่แหละให้ น้ำหมอกในใบหญ้ามันหายเบิดก่อนระเหยหายเบิดมันยังตัดง่ายเก็บง่าย เนี่ย เป็นไวแฮง อืมเบิ่งสภาพครับ เพียงหัวเข่าแล้วเด้อครับนี่ ขึ้นเร็วแฮง อืม อาทิตย์ น่าจะประมาณอาทิตย์ ต้นต้นเดือนมิถุนาเนาะเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วไหม เบิ่งหม้องนี้ครับ รถซาเล้งนี่เข้ามาบ่ได้หรอก มันถูไปเลยแล้วนี่ หญ้ามันเจริญเติบโตเร็วแฮง นี่น้ำคลอง น้ำคลองก็มีเยอะนะหลายกว่าเก่าอย่างแห้งเลย ตกแค่มือเดียว ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ